ถ้าอยากจะทำอะไรให้ทำเลย เราอาจจะเสียใจหรือว่าเสียเงิน แต่ทั้งสองอย่างนี้เราสามารถเอากลับคืนมาได้ แต่ถ้าหากว่าเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ว่ายังไงเราเอากลับคืนมาไม่ได้ จุดชมวิวผาตรอมใจ เราก็อาจจะเห็นทัศนียภาพของผืนป่าดงพญาเย็น ผืนนี้ได้จากมุมสูง อากาศที่นี่เย็นตลอดทั้งปี แถมได้สัมผัสกับความสงบ มองไปด้านหน้าสุดสายตามีภูเขาที่สวยงามพร้อมกับก้อนเมฆสีขาว ที่ลอยไปมา ซึ่งมองแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายมาก ชมวิวไปได้สักพัก ก็มีกลิ่นอะไรลอยมา อ๋อ มีข้าวขายด้วยนะ เหมาะมากเลยล่ะ โอกาสแบบเนี้ยผมว่าไม่ได้มีมาบ่อย กับการที่ได้นั่งทานข้าวร้อนๆ กับวิวด้านหน้าที่สวยงามบนจุดสูงสุดของภาคกลาง ตำนานถังจ่ายน้ำมันของบริษัทปตท.ที่ตั้งโดดเด่นใกล้จุดชมวิวผาตรอมใจแห่งนี้ เป็นถังจ่ายน้ำมันที่มีอายุเกือบ 6 ทศวรรษ ในอดีตปั๊มน้ำมันยังมีไม่มากนัก ในการเดินทางข้ามเขาจากนครนายกมายังนครราชสีมา ระยะทางที่ต้องข้ามมาก็ไกลพอสมควร น้ำมันจึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญในการเดินทาง บริษัทปตท.จึงนำถังจ่ายมาตั้งที่ผาตรอมใจแห่งนี้ เพื่อให้คนที่ผ่านไปมาได้ใช้บริการกัน ปัจจุบันเจ้าถังจ่ายน้ำมันแห่งนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวสนใจมาถ่ายรูปคู่ด้วย